สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอเจอกับน้องริด้านะคะ วันนี้นะคะน้องริด้าก็มีสร้อยคอเม็ดเล็กๆนะคะ เป็นมุกน้ำเค็มนะคะ ใส่สวยดูดีมากๆเลยค่ะพี่ๆขาสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่เล่นไข่มุกอะโกย่านะคะ น้องมีไข่มุกอะโกย่าไซส์มินิมอลน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะ ขนาดเม็ดมุกของน้องนะคะ จะอยู่ที่ สามถึงสี่ มิลค่ะพี่ๆค่ะ ขนาดเม็ดไซส์กำลังพอดีนะคะพี่ๆค่ะไม่เล็กมากนะคะ แล้วก็ จะเป็นไซส์ขนาดที่พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่ไม่ชอบใส่มุกเม็ดใหญ่มากนะคะ น้องขอแนะนำเส้นนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าสวยมาก มุกเงาวาวมากๆเลยค่ะพี่ๆขาสวยงามมากๆนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่ชอบนะคะ เดี๋ยวน้องแอดจะขออนุญาตใส่ให้ชมนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ใส่สวยดูดีมากๆ ใส่ได้ทุกโอกาสด้วยค่ะพี่ๆขาเป็นเม็ดไซส์เล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ ความยาวของสร้อยเส้นนี้นะคะ จะอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วรวมงานตะขอนะคะพี่ๆขาหรือถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ อยากใส่เป็นโชคเลยนะคะ ก็สามารถทำให้ได้ สามารถร้อยเมให้ได้นะคะ พี่ๆขาบอกเลยว่าสวยงามมากๆนะคะสำหรับเส้นนี้ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามกันได้นะคะ